วันนี้นะครับต้อนรับปี 2556 ทั้งทีนะครับวันนี้เราจัดเต็มความสุขให้กับแฟนๆอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ
สังเกตได้จากวันนี้แฟนๆมาให้กำลังใจเราอย่างหนาแน่นมากเลยน้องเชียร์ซึ่งนอกจากมาให้กำลังใจต้อนรับสถานที่ใหม่แล้วนะครับ
นี่ โอ้โห เยอะแยะ ค่ะ
วันนี้เขายังมารอดูดวงดาวด้วย
วันนี้นะคะดาวดวงนั้นมากันถึง7ดวงด้วยกันนะคะขอเริ่มที่กลุ่มศิลปินเสียงพลังคุณภาพกันก่อนเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้องกันนภัทรนะคะร้องแก้มวิชญานีบิวอรุณพงษ์หรือแม้แต่น้องโดมจารุวัฒน์ค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับผมใครที่เป็นขวัญใจขาแดนซ์นะครับผมก็เตรียมกรี๊ดให้สุดเสียงเลยนะครับกับแกงส้มธนทัศน์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ฮั่นอิสริยะแล้วก็แกนพันวรสครับ
ค่ะ นะคะตอนนี้นะคะพวกเขานะคะกำลังแบบว่าวอร์มเสียงซ้อมท่าเต้น step dance นี่มากันเต็มเลยหลังเวทีนี่กำลังแบบว่าโอ้โหไม่มีใครยอมใครเลย
ใช่แล้วครับผมเดี๋ยวเตรียมตัวเจอพวกเขานะครับแต่ว่าตอนนี้ที่เจอกันได้เลยนะครับกับอีกหนึ่งกลุ่มดาวนะครับที่เข้ามากันเป็นกลุ่มเลยกันนภัทร
นะคะ ค่ะ
โอ้โห
นี่
กันนภัทรมาอยู่ใกล้ๆเราด้วย
โอเค หลีเสียงหลีเสียงนะคะน้องกันนภัทรเนี่ยคือเขาบอกว่าเป็นแชมป์เลยนะที่กวาดใจแฟนๆทั่วประเทศมาแล้วแต่เห็นน้องกันบอกว่าปีใหม่แล้วอะ
ครับ ฮะ
อยากจะได้ใจจากแฟนๆเจ็ดสีคอนเสิร์ตที่นี่นะคะยังไงแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราส่งเวทีนี้ให้กับหนุ่มเสียงนุ่มน่ารักคนนี้เลยดีกว่าขอเสียงดังๆให้กันนภัทรหน่อยค่ะ
อ๋อ
สวัสดีครับ คนที่มีรอยยิ้ม เวลาอิงกายซบลงตักนอน ด้วยแววตาที่หวานอ่อน แต่คงเป็นแค่ฝันดีๆคนที่มีความรัก คนที่มองตาแล้วก็เข้าใจ คนที่พร้อมก้าวเผชิญ ไม่ว่าร้ายดีแค่ไหน ขอในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมาให้ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวได้ ขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที ลืมตามาตอนเช้า โลกดูเท่าๆไม่เคยเปลี่ยนสี เพื่อการรอคอย ที่ดูเลือนลางและอยู่กับฝันที่มี ขอ ในพลังคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฟ้า ส่งใครคนนั้นลงมาให้ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวดายขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที ขอให้ใครคนนั้นได้เข้ามาพร้อมกัน น่ารักมากครับผม ขอในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานาน ให้ฉันหาเธอเจอสักที ขอ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟ้า ช่วยบอกใครคนนั้นให้มาหยุดความเงียบเหงาในใจ ฉัน สักที I love you. ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนชาวเจ็ดสีคอนเสิร์ตทุกคนนะครับผมแล้วก็ ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมก็ปีใหม่เพิ่งผ่านมานะฮะ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะที่ได้มีโอกาสมาที่เดอะไนน์แห่งนี้นะครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ แฟนๆเหนียวแน่นขนาดนี้นะครับผมมีความสุขไหมครับ ผมก็มีความสุขมากๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ นะฮะก็ เมื่อสักครู่นี้ที่จบไปนะครับคือเพลง1ในพันล้านนะครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของกันนะครับยังไงก็ขอให้แฟนๆเนี่ย ฝากติดตามแล้วก็ ติดตามผลงานของกันด้วยแล้วกันนะครับทั้งเพลงแล้วก็ผลงานต่างๆด้วยแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ครับกันมี ของขวัญปีใหม่มาฝากทุกคนเยอะแยะมากมายเลย เมื่อสักครู่นี้จบไปนะครับพี่ดิวแล้วก็กัน ช่วงหน้าครับผมยังมีแขกรับเชิญอีกมากมายเลยครับผมเราพบกับแขกรับเชิญช่วงหน้าครับผม
บรรยากาศเราคึกคักจริงๆเลย
ครับผม
นะคะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเสียงเพลงมันๆเพราะๆนะคะซึ้งๆทุกอย่างเลยมาคุยกับศิลปินตัวจริงเลยนะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้เลยค่ะกั้นแก้มโดมดิวแกงส้มฮั่นแกรนและเดอะริชแมนทอย
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เย้ สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้เรามาในช่วงบรรยากาศของปีใหม่นะและทุกคนก็มาร่วม
เดี๋ยว เป่าใส่หูเลยสิเชียร์
โอ้โห
ดี happy ตรงนี้แหละ
เพียงพล้ำกันเลยโอเค
เพียงคำ
ก็วันนี้นะครับเป็นบรรยากาศของปีใหม่นะครับทุกคนก็มาสวัสดีปีใหม่ให้กับเจ็ดสีคอนเสิร์ตของเราอยากจะรู้ว่า
ค่ะ
ในปีใหม่นี้นะครับมีใครที่แบบวางแผนที่จะทำอะไรใหม่ๆหรือเริ่มจะทำอะไรดีๆกันบ้างครับ
ค่ะ
อ่ะแกงส้มนะครับแกงส้ม
ครับ ของผมก็เป็นอัลบั้มนะครับ เป็นอัลบั้มที่อัลบั้มแรกในชีวิตนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่า
นี่
เป็นอัลบั้มใหม่เป็นอัลบั้มแรกในชีวิตครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะวางแผงให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วครับผม
ค่ะ นี่เป็นของขวัญให้แฟนๆเนาะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ
ใช่ครับผม
น้องกันล่ะครับน้องกันน้องกัน
และ น้องกัน
ครับของกันนะฮะ
ครับเดี๋ยวเธอเดี๋ยว
รัก
ขอพูด
ฟัง
มาก
แป๊บหนึ่ง
เขาพูดก่อนฟังเขาพูดก่อน
พูดแป๊บหนึ่งได้ให้กินเลยโอเค่
นี
นะครับก็มีซิงเกิลใหม่นะครับหนึ่งในพันล้านแล้วก็มีละครด้วยครับผมปีหน้านะฮะ
นี่
คู่กรรมครับผมอย่าลืมติดตามชมนะครับ
นะคะ
เย้
แกงส้มไปแล้วกันไปแล้ว
ดิวดิวดิว
แกงขี้เหล็กว่าไงจ๊ะ
ได้จ้ะสำหรับแกงขี้เหล็กก
โอ้โหแกงขี้เหล็ก
ค่ะ
็เฮ้ยจะดีเหรอ
ก็เห็นชวนเพียงพำ
ไม่ของผมก็มีอัลบั้มใหม่เหมือนกันมีอัลบั้มใหม่เหมือนกันอัลบั้มที่2ครับผมก็น่าจะ
ค่ะดิว ค่ะ
วางแผนในช่วงราวๆเดือนมีนาคมนี้แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำ
ค่ะ
สำหรับทุกๆปีเลยคือทำใจ
ทำไมล่ะ
ทำใจให้สะอาดทำใจให้บริสุทธิ์เพื่อจะได้พร้อมกับทุกๆปัญหาที่จะผ่านเข้ามาในชีวิต
โอ้นี่ ดีมากจะได้มีสติกำกับอยู่ด้วยนะคะ
ครับ แต่ว่าหมวกร่วง
อะไรหมอกลงนะคะอะยังไงแล้วปีใหม่มีอะไรยังไงกันบ้างส่วนปีใหม่อยากให้อวยพรแฟนๆด้วยอันแก้มซอยอนคะ
안녕하세 요 อุ้ยอย่าพูดอย่าง
ช่วยอวยพรแฟน
เราควรจะให้เขาอยู่ด้วยกันหรือเปล่าสองคนนี้
นั้นสิคะ
ๆมาเฮ้ยเธอ
แก้มเชียร์ Girl Generation นะคะก็ดีใจมากดูแล้วค่ะพี่
ดู MV ใหม่ยังอ่ะ
I Got a Boy นะคะ ก็ เอ๊ะ
พี่แก้ม
เราจะไม่มาโปรโมทเราใช่ไหมคะ
โอ้
ไม่ให้อวยพรแฟนๆนะคะ
ไม่ ก็อวยพรขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ สวยเหมือน Girl Generation
โอ้โห
หล่อหล่อเหมือนซูเปอร์จูเนียร์ดงบังชินกิไปเลย
สาธุ โอ้โห นี่นะคะ
หล่อคือจริง ๆ แล้วขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ ค่ะคิดอะไรก็อย่างที่บอกไปคือสมปรารถนาทุกอย่างค่ะทำดีแล้วทุกคนจะได้ดีแน่นอน
ใช่แล้ว นะคะ นี่สุดยอดอ่ะไหนๆนะคะมาตรงนี้แล้ว
ค่ะ
แกรนคะ Dancing Queen หรือยังคะ
โอ้ยังไม่ขนาดนั้นค่ะ
ไหนเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้โชว์สเต็ปขนาดนี้อยากให้มอบคำอวยพรให้แฟนๆหน่อยละกัน
ได้เลยค่ะยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
นะคะ
สิ่งที่ไม่ดีนะคะ เราก็โยนทิ้งไปในปีที่แล้วนะคะ เรามาเริ่มต้นใหม่กับสิ่งดีๆกันในปี
นี่
2013 นี้นะคะ
ฮั่นล่ะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อที่ฮั่นเลย
ครับผมก็ ขอสวัสดีปีใหม่นะฮะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเป็นอยากเรียกว่าให้พรนี้เป็นพรเดียวเลยละกันเพราะว่าถ้าสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงเนี่ยพรอื่นๆก็คงไม่ได้ใช้ครับผม
เป็นผมก็อยากแข็งแรงเท่ากับฮั่นก็พอแล้ว
โอ๊ย
แข็งแรงเท่ากับฮั่นก็พอแล้ว
มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับพี่
โอ้โห
เดี๋ยว
น้ำ
ไม่รู้กระเด็นไปติดอยู่ตรงร้านนู้นหรือเปล่าไม่รู้
บ้าเหรอคุณแต่ว่าสุขภาพแข็งแรงนี่ดิฉันต้องให้หนุ่มพลังเสียงคนนี้โดมด้วยจ้าโดมมอบความสุขผ่านแฟนๆหน่อย
ครับผม ก็ อะไรคือเชื่อแน่ๆว่าปีที่ผ่านมาหลายๆคนเจอทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะแต่ว่าอยากให้มันลืมมันไปแล้วก็เตรียมเจอกับสิ่งใหม่ๆที่รับรองว่าดีแน่นอนนะขอให้ร่ำรวยเงินทองแล้วก็สุขภาพกายสุขภาพใจดีจ้า
นี่นะคะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ดิฉันเชื่อว่า
รอจนหนวดขึ้นหมดแล้ว The Richman Toy ของเราครับ
ครับ
อยากให้
นึกว่าจะไม่มีเสียงกรี๊ดซะแล้วครับ
นี่มันต้องมีดิ
มีสิคะคุณ
ครับ
ให้อวยพรแบบแนวแนวสักนิดหนึ่งครับ
แนวๆนะฮะ
ครับ
แนวๆเลย
ก็ ขอให้โกโก้ทุกท่านครับก็
นี่
สุขภาพโกโก้หน้าตาโกโก้ครับใครเป็นผู้หญิงนะครับก็ขอให้สวยเหมือนธิดาประจำอำเภอใครหล่อๆนะครับ
นี่
ก็ใครเป็นผู้ชายอยากหล่อก็อยากให้เป็นเหมือน The Richman Toy ครับ
แน่ ถูกอกถูกใจ
ดิฉันอยากจะลงไปคำนับเขาเหลือเกิน น่ารักมากเลยนะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณศิลปินที่น่ารักของเราทุกคนขอเสียงดังๆให้หน่อยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ วันนี้เราจัดเต็มจริงๆแบบเจ็ดสีคอนเสิร์ตพิเศษเลยนะคะต้อนรับปีใหม่ให้กับแฟนๆค่ะ
ครับผม ใช่แล้วครับ
สำหรับตอนนี้นะคะเวทีของเราขอให้มีความสุขกันทุกคนและเรามีเพลงปิดท้ายเป็นเพลงสวัสดีปีใหม่จากศิลปินของเรานั่นเองค่ะ และกลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าด้วยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดี
ขอเสียงคนมีความสุขหน่อย
สวัสดีปีใหม่เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย หนาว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 มันยังมันนอนต้องห่มผ้าห่ม ใครไปภูกระดึงพิงไฟ
ดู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 ให้นาฬิกาก็พาเราไปแต่ไม่รีบรีบไปกันแล้วกัน
ดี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 ทำไมทุกทีก็ยังไม่ไป เอายังไงก็เอาไม่ว่ากัน
เห็นเขายิ้มเขาแย้มเขารักกันจังทุกเทศกาลอยากจะทักกันสักนิดหนึ่ง สวัสดี
สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ
ใครสบายสบายขอให้สบายไม่หยุดไม่หย่อน ใครที่ไม่สบายให้หายดี มีคุณตาคุณยายร่มโพธิ์ร่มไทรดูแลดีๆฝากกระเท้าสักทีให้ชื่นใจ
ไม่มีงานขอให้มีงาน
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ หัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย
ปี ใหม่แล้ว แล้วให้แล้วไป